น้องๆ คะ เรามาดูการปัดเศษเป็นจำนวนเต็มพันกันค่ะ เรามาปัดเลข 8,499 ให้เป็นจำนวนเต็มพันกันค่ะ วิธีปัดจำนวนเต็มพัน ให้ดูที่จำนวนหลักร้อย จำนวนในหลักร้อยเท่ากับ 4 จำนวนที่เท่ากับ 4 หรือน้อยกว่าให้ปัดลง ดังนั้น 8,499 ปัดลงไปที่จำนวน 8,000 ค่ะ การปัดเศษเป็นจำนวนเต็มพันของ 8,499 จึงมีค่าประมาณ 8,000 ค่ะ เรามาปัดเลข 63,320 ให้เป็นจำนวนเต็มพันกันต่อค่ะ วิธีปัดจำนวนเต็มพันให้ดูที่จำนวนหลักร้อย จำนวนในหลักร้อยเท่ากับ 3 จำนวนที่เท่ากับ 4 หรือน้อยกว่าให้ปัดลง ดังนั้น 63,320 ปัดลงไปที่จำนวน 63,000 ค่ะ การปัดเศษเป็นจำนวนเต็มพันของ 63,320 จึงมีค่าประมาณ 63,000 ค่ะ เรามาปัดเลข 781,500 ให้เป็นจำนวนพันกันต่อ จำนวนในหลักร้อยเท่ากับ 5 จำนวนที่เท่ากับ 5 หรือมากกว่าให้ปัดขึ้น ดังนั้น 781,500 ปัดขึ้นไปที่จำนวน 782,000 ค่ะ การปัดเศษเป็นจำนวนเต็มพันของ 781,500 จึงมีค่าประมาณ 782,000 ค่ะ